ตัวนี้วางระยะโค้งห่างที่ 40 เซนติเมตรคือถ้าเราไม่ทาก่อนเรามายิงเสร็จแล้วค่อยทาทีหลัง มันก็จะยากในการมาเก็บสีนะครับว่าให้มันเป็นคนละสีกัน ที่หัวเสานะครับ เราก็จะใส่ หมอบอ้อมอย่างนั้นทั้งหมดนี้นะครับ งบประมาณอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท ครับพ่อแม่พี่น้อง FC จ่าศิวะทุกคนครับวันนี้จ่าศิวะมาทำฝ้านะครับด้านบนเนี่ยครับเป็นฝ้านะครับโรงจอดรถ ที่คลิปก่อนหน้านี้ที่จ่าศิวะได้ลงไปแล้วครับเดี๋ยวจะพามาดูรายละเอียดงานกันครับว่าเป็นยังไง นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นฝ้าชักร่องนะครับเดี๋ยวขึ้นบันไดแป๊บนึง นี่ครับเป็นฝ้าชักร่องแบบนี้นะครับ ตัวนี้ที่มันด่างๆนี่คือมันเปียกฝนนะครับเมื่อคืนฝนตก นะครับตอนนี้ก็กำลังยิงแผ่น โน่นส่วนทางโน้นก็ ส่วนที่เหลือของเรา นะครับเหลือประมาณ1ห้อง พอดี ก็นี่แหละครับทำงานไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรไว้มากนะครับ ก็เลย พามาชมเนื้องาน ฝ้าของเรานิดนึงนี่ครับ ส่วนด้านข้างนะครับเราจะติดหมอบตัวนั้นติดหมอบเดี๋ยวพาดูต่ำๆจะได้เห็นชัดๆเนาะหมอบ นี่ครับ เราก็จะติดหมอบเหมือนเดิมครับติดหมอบอ้อม ทุกด้าน สังเกตว่าจะมี แผ่นขาวกับแผ่น สีเดิมนะครับที่มาจากโรงงานก็คือแผ่นพื้นๆที่ยังไม่ได้ทาสีเนาะ ที่ทาสีขาวเพื่อจะได้เก็บสีหมอบ ได้ง่ายนะครับเพราะว่าแผ่นรอบนอกถ้าเราทาสีไปแล้ว ตัวหมอบมันคนละสีกันนะครับมันก็จะทาสียากทีหลังเราก็เลยทาสีไว้ก่อนแบบนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวค่อยมากิ้งเอา กิ้งเก็บงาน นี่ตอนนี้งานก็ได้ประมาณ 70% แล้วครับ ตัวนี้โครงของเรา ตัวนี้วางระยะโค้งห่างที่ 40 เซนติเมตรนะครับเพราะว่าความยาวของแผ่น 1.20 เมตร นี่ดูรอยต่อก็ประมาณนี้เลยครับ ส่วนรอยต่อนะครับเราจะใช้กาวอะคริลิกเก็บรอยต่อแล้ว ทาสีมาก็จะเนียนอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอมาชมอีกทีครับเดี๋ยวติดหมอบติดอะไรเสร็จพามาชมรายละเอียดงานโดยรอบอีกทีครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการยิงหมอบของเรานะครับ นี่แหละครับก็หมอบเราอันนี้เราจะใช้หมอบสีน้ำตาลนะครับ นี่แหละครับเหตุผลที่เราทาสีมาก่อนนี่ เหตุผลที่เราทาสีขาวนะครับแล้วหมอบทาสีน้ำตาลเพราะว่าเจ้าของบ้านอยากได้เป็นฝ้าสีขาวนะครับ หมอบสีน้ำตาล คือถ้าเรา ไม่ทาก่อนเรามายิงเสร็จแล้วค่อยทาทีหลัง มันก็ จะยากในการมาเก็บสีนะครับ ว่าให้มันเป็นคนละสีกันนี่ก็เป็นเทคนิคการทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่อยากจะมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกคน
ตามนี้เลยเนาะ
ตามหนู
มันจะฮักหน่อยหนึ่ง
นี่ก็ยิงหมอบครับ ก็เห็นด้วย
ปลาขยับออกหรอปะ
ตอนนี้ก็ ประมาณ4 โมงกว่าครับ
เดี๋ยว
งานฝ้าขนาดนี้แล้วครับ
หรือจะ
ตัวนี้ทำมา2 วันครับ
ปาดแค่ช่วง
ปากไม่ได้แล้วมันยิงมัน
งานฝ้าพวกนี้ทำ2 วันเมื่อวานขึ้นโครงนะครับ กับยิงแผ่นได้หน่อยหนึ่ง
ยิงก่อนยิงมาถึงนี่ก่อนฮักขอจักหน่อยวะ
วันนี้ก็
เอาขยับออกก่อน
ยิงแผ่น
เอารอยตัวมันได้
กับยิงหมอบนี่แหละครับ ประมาณนี้เลยครับงานของเรา นี่ครับฝ้าชักร่องก็จะเป็นแนวสวยๆอย่างนี้แหละครับส่วนสีนะครับก็ทำเสร็จก็ แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะลองไปทำแล้วก็ลองใส่สีดู
มันหักไปแล้วนะ
เท่าที่เคยเห็นก็เป็นสีพวกสีออกลายไม้นะครับสีออกแบบโทนสีไม้ครับ
มันก็ต้องมุดลง
หรืออยากได้แบบโมเดิร์นสวยๆหน่อยก็ อาจจะเป็นสีเทาสีอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วมันจะเห็นลายชัดเจนขึ้น ถ้าใช้เป็นสีเงานะครับ ก็จะยิ่งเห็นร่องชัดเจนแต่นี่
ต้องยิงเอา
ในกล้องผมไม่แน่ใจเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ครับ
เอาอีก
เดี๋ยว ยิงมอบเสร็จเดี๋ยวจะพามาดูงานโดยรอบอีกทีนึงครับ ตอนนี้ฝ้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นู่นด้านหลังของผมนะครับ ตรงที่หัวเสานะครับ เราก็จะใส่ หมอบอ้อมอย่างนั้นตอนนี้หมอบด้านข้างใส่เสร็จแล้วเนาะแต่ว่ามันเส้นมันเล็กเดี๋ยว จะพาขึ้นดูใกล้ๆดีกว่า ตอนนี้ เกือบ6 โมงแล้วครับงานเสร็จเกือบ6 โมงนะครับ แสงอาจจะไม่เพียงพออาจจะมีน้อยมีอะไรเล็กน้อยไม่ว่ากันนะครับ <laughs> งานเพิ่งเสร็จจริงๆครับ จะประมาณนี้ครับ นี่ครับเมื่อเราติดมอบมาก็จะประมาณนี้แล้วครับ อันนั้นจะมีแผ่น แคปซูลนะครับระบายอากาศด้วยเพื่อให้ระบายความร้อนจากหลังคาให้มันลงมาข้างล่างได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ นี่ครับจุดหัวเสา ประมาณนี้ครับ ดูภาพโดยรวมอ้อมๆ <coughs> นี่แหละครับ จะเป็นลักษณะนี้อันนี้ยังไม่ได้ทาสีนะครับ ที่มันด่างๆก็จะมีความด่างของแผ่น นะครับที่เกี่ยวกับความชื้นนะครับถ้าแห้งก็จะเป็นสีเดียวกันหมดครับ แล้วก็เก็บสีแล้วแต่ว่าเราอยากจะเก็บสีแบบไหนฮะ ก็คงประมาณนี้แหละครับ เนื้องาน นี่หัวเสาก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพามาชม นี่ครับงานฝ้านะครับฝ้าแผ่นชักร่องนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าเกี่ยวกับ งบประมาณนะครับงบประมาณให้ฟัง ทั้งหมดนี้นะครับ งบประมาณอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทเดี๋ยวจะคร่าวๆจะลองไล่รายละเอียดให้ฟัง ก็แผ่นนะครับแผ่นก็หมดทั้งหมด150แผ่น ก็ประมาณ 7,500 บาท 7,500 แล้วก็ ถ้ารวมมอบรวมอะไรก็ตีเลขกลมๆเนาะก็ประมาณ10,000นะครับในเกี่ยวกับแผ่น ส่วน ซีไลน์นะครับซีไลน์120เส้นนะครับก็ตกประมาณ เท่าไหร่ล่ะ 3-4 พันได้ประมาณนี้แหละครับ 3-4 พันตีกลมๆก็ 5,000อันนี้รวมกันก็ 15,000นะครับน็อตสกรูอะไรเล็กๆน้อยๆผมตีให้กลมๆนะ 15,000นะครับส่วนค่าแรงช่างของผมก็70 80มาเจ้าของบ้านบอกฟรี <laughs> ไม่ฟรี <laughs> 2 วันครับนี่งานขนาดนี้2 วันทั้งหมดนี้นะครับพื้นที่100ตารางเมตรนะครับ100ตารางเมตร มันก็จะ ตกอยู่ประมาณค่าแรงผมก็ 8,000นะครับ ตารางเมตร80 บาท นะครับ ก็รวมแล้วเท่าไหร่ล่ะ 15,000 บวก 8,000 ประมาณ 23,000ประมาณ 23,000ครับนี่แหละครับ ถ้าเรามีซื้อสีซื้ออะไรมาทาด้วยก็ตีกลมๆไปเลย 30,000นะครับเนี่ยงบประมาณนั้นแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับก็คือพามาชมเนื้องานนะครับถ้าใครคนไหนสนใจอยากติดต่อหรืออยู่ใกล้ๆนะครับอยากให้จ่าศิวะไป ช่วยดูงานหรือไปตีประมาณการคุยกันก่อนได้ครับไงพวกนี้ไม่ยากครับถ้าถูกใจก็ค่อย ว่า ต่อไปกันถ้าไม่ถูกใจ ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ